เอาจะคือไป ให้ไปขึ้นนึกปูตาไป
คลินิกปูตาติปู่อยู่ไสล่ะปู่
โอ้ยมันบ่ยากดอกเรื่องคือนึกปูตาน่ะ
ครับ
บ่ได้เสียเงินเสียคำจะพากันปื้อป่านนั่น
ยาดีครับคุณปู่
แม่งเรื่อง ขึ้นออกกอกเลยขึ้นไปหาคือนึกปูตา พอตั้งว่าโดดเลยลูกร้านบ่ถามหาคือ
ครับปู่
เก็บหัวตัวร้อนปวดท้องปวดไข้ ร่างไข่บ่ดี กินยังกับพริก คือกินผักขากับพริกเรื่อง
<laughs> ครับปู่
ว่าถือเลขจะไปหา ชื่อนี้ปูตาได้ ปูจักว่าอยู่หมองใดอยู่หมองตั้งอยู่แต่ว่าหมองนี้มันเป็นชื่อรับมาเรื่อง
มองเลยครับ ครับ
มือรหัสบ่เนาะจะปึกกันเด้อจะปึกตาเด้อ เอารหัสของตัวบ่เอาสามตัวดอก บอกเขาค่ะ กันสั่นเขาป่วยนั่นเด้อลูกหลานเขาป่วยนั่นนะ
ป่วยแล้วปู่
บันเงื่อนเชียงของกำลังคือเนี่ยเอาคนแล้วนะ ทอดนี่เพิ่นดีก็คือขวบแล้วนะบอกเขาจะเป็นยัง คือนึกหนึ่ง ลูกหลานคือไปปัวบ่
ไปครับปู่
ไปจ้ะปู่
ขั้นไปคือบอก คือเห็นหูไหวว่าเนาะ
บ่เรียนก็สิงมเหมือดไปดอกปู่
บาทหนึ่ง คือว่าได้เหมารถไปคือเก่าบ่เรื่อง
เมารถติปู่
เหมากับเหมารถปูตานั่นแหละ ไปรู้
คัน เหมาคันใดครับปู่
ก็ยังว่ารถปูตา รถขั้นไหนหูจักบ่
บ่รู้จักครับ
หมาเดิน
หมาแดง
ว่ามันหมามือจ้ะ
ครับ
เอารถ มาเดินพอไป นำข้างเด้อลูกเด้อนำข้างแกถึงแสงสว่าง ผู้ใดครับหูจักบ่ว่าเรื่องผู้ใดครับผู้ใดครับผู้ตาครับ
ปู่ตาครับมาปู่
เพราะว่าลูกหลานบ่หูจักหมอปัว คือพาไปปัวจังเลย ไปปัวแต่ว่าบอกบ่นอ
บอกรถ
บ้านเลขคือเนาะ
บอกรถปู่ บ่
เลขคือมันคือกันงองกันเงี้ยงคือ ลูกหลานมันเบิ่งบ่ออกมาเรื่อง
ครับ
แต่ว่าบ่เคยกับอีนั่นคือว่ามันปลอมเด้ แต่ว่าคือมันหัวดื้อมันผัดคือรู้เรื่องก็มูอีนั่นนั่นว่าบ่รู้เรื่องเดี๋ยวไปถามมันเด้อ มันจำข้างบ่ได้ เดี๋ยวคือก่อน อีมางงอีมาเงี้ยงก็เด้อคือบ่ก่อน ไปควงเลยเด้อเรื่อง
ครับ
นั่งก้นรถแดงไปเด้อ
ครับ
พอสิพาไปนี่มันคืออยู่หอม ขั้นว่าหกกับบ่เหมือนเป็นได้กับบ่เหมือนอยู่พอดี พอดีรถเขาหลุมอยู่หรอกเขาหลุมอยู่ ผู้ที่ฝาขาวบอกเขารู้ บอกค่ะเนาะ พ่อได้ช่วยเขาเยียวยานะมั้ยชุดเยียวยานะมั้ยบ่เคยเคยจื้อชุดเยียวยาคือจะเข้า เนาะ เนาะปูชื่อพระขาวปูรูปเขา เยี่ยมแบบ
<laughs>
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเห็นบ่เห็นปูแล้วยิ้มบ่
ครับปู เห็นอยู่ครับ
ปู่ชื่อพระขาวว่าเดี๋ยวจะเจ้าหันขอก็มันเจ้ารอเด้เนาะว่าท่านว่าให้คน ว่าบ่รอเด้มันคือใจลูกหลานคือเนาะลูกหลานก็คือทอดเนาะ เอาผู้ใดถึงมาจากกรุงเทพ มาจากต่างจังหวัดมาจากโคราช อุบลราชธานีเนาะ ชุมแพ ร้อยเอ็ด เชียงใหม่เชียงรายจังหวัดเลยหนองคาย ถ้าใครจะมาเดี๋ยวปู่ตาบอกทาง แต่ต้องนำคนมาเดินไปมันจะไปถือแล้วลูกเด้อ
ต้องนำคนมาแดง
แต่ว่าบ้านก็มีหลายหลังหรอกคือบอกคือติดประชาบ้านหลังเดียวตั้งให้โคโลดูหันก็คือให้บอกดูบอกเข้าไปคือห้องอยู่ บอกเราเตรียม
บอกแล้วครับ
แต่ว่าไม่คู่ว่าบอกเราก็ลีลาได้ขอเรียนโตอยู่หันหลังว่าท่านยังหมดเงินเอาวัดเที่ยวกันยังก็หมดเงินไปคือไปหาหมอเนาะ หมอปูจ่าเนาะ เคบักเอฟไปด้วยไหม
ไปครับ
ถ้าเคบักเอฟไปด้วยเดี๋ยวพ่อจะรักษาใจให้นะ
ครับผม
ไม่ใช่อีนางปัทมาวารีที่รักษาเนาะรักษาไม่ได้แล้วมันกลมเกลือนึงมันยังทำตื่นเลย
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
จะดามใจไหมเอฟ
แม่กระปู
จะดามใจไหม
ดำครับ
ดามใจเนาะอีนางแตงโมมันก็ดามไม่ได้หรอกมันน่าบูดเนาะ
ครับ
คือปู่ตาไม่ได้สักคนหรอก บอกเธอเอก มันว่าอย่างนี้นะมันเถียงพ่อนะ
เสียงว่าไง
ปู่ตาสู้เกวันผมไม่ได้
<laughs>
มุดไปบอกเคยมุดไปมุดถูบ่ได้มึงบ่ไปน้ำมูมันบ่ เบิ่งเข้าถือบ่ไปน้ำมูเลย
เสียงมาปู
แต่ว่าอีนั่นเกวัน หือกูบ่ไปน้ำมึงดอกบอกเคยกูไป
<laughs>
น้ำงากูว้า มันว่า งากูคิวเด้อมันว่าไปเมื่อวานนั่งรถเดือมาได้แต่ว่าสองรอบสามรอบนะเริ่ม
30,000 40,000แจกกันเลยปู
วันนี้งาพากูไปตูแล้วกูคือไปตูแม่งาว่าช่างวันมันบ่ไปน้ำผัวมันเริ่ม
<laughs> ครับ
มันปล่อยบอกแกอีกร้อยเพ่ เอาอย่างนี้อีนั่นเกว่าก็คือไปน้ำเนาะ
จ้ะปู่
ไปด้วยกันเนาะร่วมด้วยช่วยกัน บ้านเลขชื่อเพราะว่าอยู่แค่เขาต้องมือเลขชื่อเด้มันลงทะเบียนเด้อ
ครับปู
คันว่าลงทะเบียนเขาเอิ้นว่าหมอเถื่อนปู่จักบอกอันนี้ปู่ตาไม่ใช่หมอเถื่อนนะ
ครับ
อันนี้ก็เขียนว่า คลินิกปู่ตาฉายา เก้าเกิดมันบ่
ครับปู
ก็เก้าเกิดเท่านั้นตัว
เก้าเจ็ดติปู
คือเว้ายังมากมาก มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวย ป้า ถูกฟังจังว่าดูไม่คุ้มว่ากูสูงไรได้บาท
ฟังตั้งนาน
ว่าไปว่าให้ของตัวว่ากันเก้าเกิดว่ากัน ก็คือว่าจะขึ้นนี้ปูกะเก้าเกิดว่าจังไง ก็คือพ่อว่าจังไงถึงยืม
ครับปู
มือของตัวเนาะ คือมันได้เรื่องสามตัว คือมากลูกหลาน ตั้งใจฟังแต่ว่าโดนยืมเขียนปากคือปากกาจ่อ ถือว่าเนี่ยมันก็บอกว่า ให้ถือว่าโอ้กูกับหูกักจะโดนเนื้อกู กันนวดตัวนี้ละกูขายหอดเข่าหอดหน้าจนมือ กันนวดตัวนี้ละ เอาก็ยังว่าอย่าใจคนจนมาเยี่ยม อันนี้เอฟพีผ่านมาทางช่องแตงโมจะเป็นนางคำพลอย นางตุ๋ย หรือนางธนิตา นางพรพิมลโอ้โกนจะหน้าผากเลย
ครับปู
มือไม่ถูกราคาเลยเยี่ยม108ขั้นประการเนาะ อ้าวลูกร้านที่รวมบุญมาผู้ละเล็กผู้ละน้อย ให้มือโคกมือแรกมือโคกมือมันถึงแล้วก็รวยแหวนไม่เต็มนิ้วเลย ถึงกระบัด แล้วบอกรู้ว่า อันนี้กระบัดเต็ม จากช่องไอ้จ้า นายนอน จักบ่ยืมนายหยัง
ได้ยังครับ
เดาลืม บันทม นายปฐมเชียงหวานอีกต่างหากนะเยี่ยม
ครับปู
ร่วมบุญกับแม่ครูว่าฉันเอา ให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานได้ลูก อยู่ถึงมือแห้งสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา สิรักษาน้ำปูตากลับไป ฉันจะรักเก่าเจ๊นั่นละนะไปเบิ้ง
จ้าปู่
มือแค่นั้นละ บ่ได้บอกเรื่องนี่ละถือก็ถือก็เรียกแกเด้อหมอ แต่ว่าชื่อนึกเนาะชื่อนึกอย่าใจเนาะ อันนี้เอฟคือสะสมสร้างบุญกับปู่ตา ร่วมสร้างปู่นาโคผ่านมาทางช่องเชียดบักเอ๋ อึ้งออกวะ เชียดบักเอ๋อึ้งออกวะ
ตึงออก
อึ้งออกไหมเพราะว่าฝนตกนะเนี่ย
ครับ
ครับปู
เขาว่าอึ่งออก
ถึงหน้าไหมครับ
มีไข่ไหมเนี่ยมีไข่ไหม
มีครับ
ถามคือดอก
ปู่ว่ามีไหมครับ
อึ้งก็ออกเขาว่า แม่งเมาก็ออกพวกไปร่ำแม่งเมาบุญเข้าปากอยู่มือ ทุกทรมานว่าใช่ว่า นี่แหละเฮ็ดหยังก็ลำบากเมื่อจะเป็นนักร้องนักรำยืนมือถือไม้ไฟซองหน้าข้ามบ่น้ำแม่งเมาเข้าปากคือเรื่อง
ครับปู
หน้าฝนอู้ จะแนวปืนเนาะ อ่ะเอฟคือที่ร่วมบุญมาจะเป็นนอช้อน และมิดานอช้อควรตองนอช้อสมอนวันหนึ่งเนาะใช้บุญจากกลุ่มโคราชนายจอมเนาะหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามให้มือโชคมือราบมือโชคมือมั่นหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอายุถึงมือแห้ง
สาธุ
ให้พ่อเว่าหยอกเรียกพ่อก็เว่าไปขนาดของผู้ใด
ของลูกครับ
อันนี้เขียนบอกเอ๊ะขอกราบพระวะขอใช้ชมทางบุญเป็นจังไรพอผู้ขาพ่อเบิกได้ไปเบิกได้อยุดอกม่วน ว่าหามันเก็บหนักอยู่พอเลี้ยงเงินจักบาทจังกองเร่งกองเร่งอยู่ เขียนบอกเอ๊ะเลี้ยงเงินจักบาท
โอ้
ประมาณ
ยังขอรอเลยครับปู
โอ้เพียงขอรอย โอ้กระจงว่าจะคือเก็บบาทเด้อก็จะเปิดใช้เงินได้ถึงวางเงินก็ได้เนาะ
ครับ
ใช่ก็คือใช่ให้มันหมดก็คือว่ามันติดกระเป๋าจากมือถือ โอ้เกียบอกเอ๋บอกว่าใช้เกลี้ยงคอรอนเลยครับ ไม่เหลือแค่กระบาทจับขาแข็งก็ไม่เหี่ยครับ เคยบอกเอ๋ว่าอย่างนั้นเนาะ เอาก็คือพ่อคือบอกเด้อ
ครับ
ต่อไปให้หูจักประมาณตรง
ครับ
มันคือใช้มดบ่มดอีหยังกระจ่างจงไว้เด้อลูกเด้อ
ครับ
จงให้ติดเป็นขวัญถุงขวัญไทยจัก17 บาท
ครับ
อย่าไปใช้ให้มันหมดใช้เงินอันนี้เกี่ยงคนร้อนหมดอย่าเห็นว่ามันหาบ่ได้หรือ จำไว้เด้อ
ครับ
เอาให้ติดกระเป๋าว่าจะคือเก็บกับพ่อนะอ่ะ ใช้สิตัวกระเป๋าคนรุ่น ผู้ใดมีเตรียมตัวรอบมือ อันนี้เอฟคือร่วมบุญมาผ่านมาทางช่องยิ้มจะเป็นนอโต๊ะโอ้โหมันนอตัวเยี่ยม
ครับ
นางมืองอน้ำนองอ ถือว่านางเนาะนองอเนาะ ถูมารีเกศสมุก ประมวลพาลิงือเอาพระชมข่างกันไปแล้วลูกแล้วผู้ทหารได้คือไป ให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคน อันนี้เอฟคือผ่านมาทางบักเสียอีกพารวย จะพาเขาด้วยงามแล้วพาจะรุดดุ่ม บักเสียเอกเอ้ยจะมันนอเสียเอกเนาะ นางสาวพัชชานางสาวเชื่อนคือ นางธิดาสุภาพรคำลือชาชัยสมคิด นะ ผู้ละเล็กละหน่อยไปเอาสร้างบุญกันไปเอามือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอยู่มือแห้ง อันนี้ กิจพิพัฒน์ชาญเดชเนาะ นอขอเฟืองฟ้าพ่นนึกาเนาะ นึกาคือนึกผ้ามุ่น
พรรณิกา
ถวายหอเด็กเป่าคุณบอก มันบ่เป่าดอกมัน อาหารมือโฉกมือดาบมือโฉกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพอมันบ่เป่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพอ เอาก็ถือว่าจังไงบ่เห็นเรียกเป่าเนาะ เรียกเป่าพ่อหูจักบอกมาคู่ถามหูจัก เรียกเป่าพ่อว่าตัวไหนมาคู่ถามก็เป็นเรียกเป่าก็เก้าเก้านั่นเรียกเป่านั่นแหละหูจักคือบอกเป่าน่ะเรียกเก้ากับเรียกเก้า ตัวนึงเนี่ยพอ เรียกเก๊กกับเรียกเก๊กจังคือมันกระเป๋าทั้งตัวเรื่อง
ครับ ครับปู
บอกว่ารู้เรื่อง หรือว่าเจ้าพ่อผือว่าพ่อบ่ได้เข้ากระถือก็ได้